เพื่อนสนิทลิซ่า โพสต์อวยพรวันเกิด ชาวเน็ตโฟแห่โฟกัสของในมือ เตรียมยอดขายพุ่ง เพจดัง แชร์ภาพ เผยปกติก็ขายดีอยู่แล้ว นักร้องสาวซุปเปอร์สตาร์ ลิซ่า ลอลิสา มโนบาล บินกลับมาฉลองวันเกิด อายุ 26 ปี แบบไพรเวทกับครอบครัว และคนสนิทโดย ลิซ่า โพสต์รูปผ่านไอจีส่วนตัวลอลลิซ่า_M พร้อมกับมีข้อความว่า sweet 26 th ต่อมาในโลกออนไลน์แชร์ภาพของเพื่อนสนิทอีกคนของลิซ่า นามว่า แอน ที่โพสต์ภาพสวมกอดในงานวันเกิดของลิซ่า ซึ่งชาวเน็ตตาไวสังเกตเห็นว่าในมือของลิซ่าถือยาดมยี่ห้อดังอย่างหงไทย ซึ่งออกรูปแบบใหม่ เป็นหลอด โดยต่างเชื่อกันว่ายาดมรุ่นใหม่ที่ลิซ่าถือจะขายดีอย่างเพิ่มขึ้นแน่นอนทั้งนี้ แอนเป็นเพื่อนสนิทลิซ่ามาตั้งแต่เด็ก และเป็นคนเดียวกับที่เคยร่วมเต้นประกวดตอนเป็นนักเรียนกับลิซ่าขณะที่เพจ Diva Phoenix Thailand โพสต์ภาพดังกล่าว พร้อมเขียนข้อความระบุว่า ปกติก็ขายดีอยู่แล้ว